ทุกคนลองเล่นแบบนี้นะทุกคน เฮ้ยทุกคนลงมาแล้วใหม่ๆแต่รอบนี้ผมจะเล่นไปเซฟวีด้วย คุยเลย มาทุกคนตามแบบที่เขาเคยเล่นเลย อัน พ่อมึงบ่ ทุกคนบัก โดนทุกคน What? ขยับไม่ได้เลยทุกคน เอา ไม่มีใครชนะแบบนี้ได้เลย ทุกคนพระมันไอเนี่ย อะไรอะ เฮ้ยทุกคนคนเดิมปะ เฮ้ย คนเดิมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวพระด้วย ไม่ไหว